ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Phasmophobia ครับ ตอนนี้เราอยู่กันในด่าน High School ระดับ Professional นะครับ หลังจากที่ผมทำคลิปโซโล่มา 2-3 คลิปเนี่ยหนึ่งในคำถามที่ผมเจอบ่อยมากๆก็คือเรื่องของการทำ Objective เพราะฉะนั้นในรอบนี้ผมก็เลยเอาของมาสำหรับทำ Objective ด้วยนะครับ ก็ตั้งใจให้มันไม่ง่ายไม่ยากเกินไปก็จะเอามาเผื่อนิดหน่อย Smudge Stick มี 2 อันนะครับไม้กางเขนนะ Crucifix มี 2 อันเช่นกันนะครับเทอร์โมมิเตอร์ 1 อันนะครับ แล้วก็แน่นอนว่ามีไฟแช็กด้วยนะครับ แล้วก็ motion sensor แค่นั้นที่เหลือไม่ได้เอามาเพิ่มนะครับ ซึ่งราคารวมกันจะอยู่ประมาณ 200 เกือบเกือบ200 ผมคิดว่าประมาณนั้นนะ หรืออาจจะเกินนิดหน่อยเพราะว่ามีการเอาของมาเบิ้ลนะครับ Smudge Stick เนี่ยจำเป็นต้องเบิ้ลจริงๆ เพราะว่า ถ้าพลาดแล้วมัน ใช้ได้ครั้งเดียวนะครับ มาทีนี้เราจะมาดู Objective กัน Objective บอกว่าObjective เป็นที่1นะครับ ดูว่าเจอผีตัวไหนอยู่ อันที่2ก็คือ เห็นปรากฏการณ์ของผีนะครับ อันที่3ก็คือ ป้องกันการล่าด้วยไม้กางเขนนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือถ่ายภาพน้ำสกปรก ซึ่งผมไม่มั่นใจว่าน้ำสกปรกเนี่ยผมจะทำได้หรือเปล่า เพราะว่า บางรอบน้ำสกปรกก็ไม่สปอนนะครับ แต่ว่าจะพยายามทำให้ได้ครบที่สุดก็แล้วกัน ถ้า มันมีน้ำสกปรกให้ถ่ายก็จะถ่าย ถ้าไม่มีก็ช่วยไม่ได้นะครับ อ่ะก่อนอื่นครับ ผมจะเริ่มจากการดูกล้องนะครับ ว่าเราจะเห็น Spirit Orb บ้างไหม ถ้าเห็นงานจะง่ายขึ้นมากนะครับ คงต้องหากันไปทีละห้องนะครับ เพราะว่า ดูจากข้างนอกแล้วไม่มีเบาะแสอะไรเลย โอเค ผมจะเริ่มต้นด้วยไฟฉายนะครับ เหมือนเดิมEMF นะครับ แล้วก็กล้องถ่ายรูปในรอบแรก ไม่มีเลยจริงๆเนาะ สำหรับผมเนี่ยด่าน High School อาจจะยากกว่า Asylum ด้วยซ้ำเพราะว่า เบาะแสที่เราได้จาก High School ครับ เวลาที่เราบอกให้มาส่งสัญญาณเนี่ยมักจะเป็นเสียงโทรศัพท์ ซึ่งบอกยากมากๆว่าอยู่ห้องไหนหรือว่าอยู่ชั้นไหนนะครับ แต่ก็ คงต้องลุยกันไปตามนั้น คงต้องลุยกันไปตามนั้น ผมมีตัวเลือกแค่นี้ ความได้เปรียบอย่างหนึ่งในด่านนี้ครับ คือโรงเรียนเนี่ยมันมีทางเข้าออกหลายทางนะครับ ในชั้นที่1นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเจอผีในชั้นที่2ก็อาจจะยากหน่อย เพียงแต่ว่าในแมปที่ค่อนข้างกว้าง เราก็จะมีที่หลบค่อนข้างเยอะนะครับ สำหรับ เบรกเกอร์อยู่ใต้บันไดชั้นที่1โอเค 3 2 1 ไปครับ ผมจะเปิดห้องนี้เอาไว้เพราะว่าเป็นจุดที่ ใช้เป็นทางออกได้นะครับ แล้วก็ รักษา sanity ด้วย Give me a sign ผมได้ยินเสียงประตูลั่นนิดหน่อย แต่เสียงประตูลั่นไม่ใช่หลักฐานที่ชัดเจนนัก แต่ก็คุ้มที่จะไปดูเมื่อเราไม่รู้อะไรเลยนะครับ Give me a sign Give me a sign ห้องนี้ประตูเปิดอยู่และเปิดไฟด้วย น่าสนใจครับห้องนี้ อากาศเย็นนะครับ อากาศเย็นนะครับห้องนี้ ชัดเจนแล้วล่ะ ถึงแม้ว่า EMF จะไม่ดังก็ตาม Give me a sign ผมจะวาง EMF ไว้ตรงนี้ เพื่อเป็นการมาร์กจุดนะครับ โอเค จะอยู่ตรงกับบันไดด้านขวา ตอนที่เราเดินเข้ามา ไม่ค่อยได้อะไรมากนัก แต่ว่าอย่างน้อยเราเจอห้องแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องแวะกลับขึ้นซ้ายอีกทีนึง แล้วก็ไปปิดไฟ เนื่องจากว่าทางนั้นเนี่ยผมคงไม่ได้ใช้แล้ว แต่ตอนนี้ผมจะต้องดูกล้องตัวที่ 16 ผมลืมปิดไฟเหรอ แต่เท่าที่มองตรงนี้ผมยังไม่เห็น Ghost Orb นะครับ ตอนนี้เราจะเอา Freezing Temperature ไปก่อน โอเค Sanity ผมยังสวยมากนะครับ ประมาณ 80 quest ของเราตรงนี้จะมี Crucifix ที่ต้องใช้แน่ๆ เพราะงั้นผมจะหยิบ Crucifix ไปเลย ละกัน คือต้องเดินเยอะหน่อยเนื่องจากว่า มีของที่ต้องใช้เยอะนะครับ แต่ผมจะเข้าจากทางซ้าย Give me a sign. ตามไป Give me a sign. เราก็ต้องเดินออกอีกทีนะครับ แต่ผมจะเปิดไฟตรงนี้ไว้ โอเค บันไดอยู่นี่นะครับ อ้าว ทำงั้น ตรงนี้ยังไม่ปลอดภัย เพราะฉะนั้นผมจะกลับไปเอาของเพิ่ม กลับมาสับเบเกอร์ แล้วก็ขึ้นไปใหม่นะครับ หวังว่า Sanity ผมจะไม่ลดเยอะเกินไปนัก เพราะว่าเรายังไม่ได้อะไรเลย เราขึ้นไปรอบนี้ผมควรจะต้อง มันเปิดปิดไฟหรือเปล่าเมื่อกี้ ทำไมผมรู้สึกเหมือนตอนผมเดินเข้ามาเมื่อกี้หน้าจอมันสว่าง แต่พอผมมาถึงมันมืดพอดี แต่มุมนี้ไม่เห็น Ghost Orb จริงๆนะครับ โอเค ไม่เป็นไร Sanity ยังคงโอเค รอบนี้ผมจะเอา ผมต้องใช้อะไรบ้างนะ ผมจะเอานี่ไปนะครับ แล้วก็ Spirit Box อาจจะต้องเอาไม้กางเขนไปเพิ่มในครั้งต่อไป เพื่อให้มั่นใจว่ามันจะได้ใช้นะครับ จริงๆผมอยากได้แสงตรงกลางนี้มากกว่า แต่ว่าไม่เป็นไร อุ๊ย มันไม่ได้ล่านะครับ EMF ระดับ 5 เลยเมื่อกี้ ผมคิดว่าไม้กางเขนได้ผลนะ น่าแปลกใจมากๆที่เมื่อกี้มันเป็นอย่างนั้น มันปิดไฟผมอีกแล้ว น่าเสียดายที่ผมไม่ได้เอากล้องมาด้วย คือเมื่อกี้ เป็นอะไรที่แปลกมากเลยนะ คือมันไม่ได้แค่ปิดไฟปิดประตูใส่ผมแต่ว่า มันปิดไฟฉายผมแบบปิดไปเลยนะครับ ทั้งที่ปกติแล้วไฟฉายเราจะกระพริบก่อนในช่วงที่โดนล่า Are you here? Are you here? Where are you? Where are you? สะดุ้งเลยอะ แต่ผมรู้แล้วว่ามันเกิดตรงนี้นะ เพราะงั้นก็เป็นความได้เปรียบนะครับ โหยสะดุ้งเลยอะเมื่อกี้ ดุมาก ผมคิดว่าเป็นแม่นะ เดี๋ยวก่อน ผมจะ ทิ้งไฟฉายเอาไว้ ถ้าคราวนี้หยิบกล้องมาแล้วไม่ยอมออกมาโกรธจริงๆนะเนี่ย ตอนไม่มีกล้องเราออกใหญ่เลย อ่ะ ขอกลับเข้าไปอีกที ผมลืมปรับมุมกล้องนะครับ โอเค ลมจะปิดไฟ เราจะกลับไปเบรกที่รถกันแป๊บหนึ่ง มีล่าแน่ๆนะรอบนี้ เดือดเหลือเกิน ผมน่าจะเอา Sanity Pill มาด้วยเนาะ <laughs> แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ใน Objective นะครับ โอเค เบรกสั้นๆ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราสามารถตัด choice ตัวไหนได้บ้างแล้ว แต่ใจผมคิดว่าแม่ เพราะว่าเวลาผมเล่นแล้วเจอแม่ แม่มักจะเป็นอย่างเงี้ย อยู่ในที่มืดแล้วก็ชอบโผล่มา นิดหน่อยๆนะครับ Ghost Event เห็นต่อหน้าเลยนะครับ เมื่อกี้Dirty Water อาจจะทำไม่ได้ เนื่องจากแถวนั้น ผมคิดว่าอาจจะไม่มีห้องน้ำนะ ไม่เห็น Ghost Orb นะครับ ไม่รู้หนังสือจะเขียนไหมแต่ผมจะเข้าไปหารอยนิ้วมือถ้าเจอรอยนิ้วมือก็คือโอเคละ EMF ระดับ 5 เรายังเหลือ Phantom เหลือ Banshee โอ้โห <laughs> นี่มันนรกของการโซโล่นี่หว่า Phantom กับ Banshee นะครับ Sanity ผมเหลือ 56 ผมคิดว่า Banshee นะ ถ้าหากว่าเป็น Phantom ผมน่าจะเสียมากกว่านี้เพราะว่าผมไม่ได้แค่อยู่ในที่มืดนะครับเมื่อกี้แต่ว่าผมยังจ้องมันตรงๆค่อนข้างนานด้วย ทีนี้จะมีกล้องกับไม้กางเขนนะครับ ไม้กางเขนจะถูกวางเอาไว้แถวๆนั้นแหละ เอาไว้แถวๆนั้นแหละก็หวังว่ามันจะสปอนปุ๊บเหยียบเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ยังไงจริงๆอ่ะอันเดียวก็น่าจะอยู่คือถ้าหากว่าเรารู้แล้วว่ามันสปอนตรงไหนครับไม้กางเขนจะใช้ไม่ยากเพราะว่าเราสามารถวางไว้ตรงที่มันเกิดเลยก็น่าจะได้นะครับแต่ผมจะวางเผื่อไว้ว่า จากตรงที่มันเกิดถ้ามันจะมาประตูมันจะต้องผ่านทางไหนให้เหยียบเร็วที่สุดอะไรประมาณนั้นเอาละเราจะกลับเข้าไป ผมจะพยายามถ่ายรูปมันแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ใน quest ก็ตามนะครับเพราะว่ายังไงผมต้องกลับไปหาหลักฐานเพิ่มแล้วก็ ใช้ไม้กางเขนกับมันให้ได้ แล้วหวังจริงๆว่ารอบนี้ผมจะไม่ตาย เพราะผมก็เสียดายเงินนะ เผลอๆเอาของมา200เล่นผ่านก็200เท่ากันนะครับ Phantom หรือ Banshee เดี๋ยวก่อนผมลืม ผมขอแวะห้องนี้แป๊บนึง Phantom กับ Banshee ถ้าเป็น Banshee จะขาดรอยนิ้วมือถ้า Phantom จะขาด Ghost Orb งั้นหารอยนิ้วมือก็พอ ทำไมไฟตรงนี้ดับ ผมยังไม่อยากเสีย Sanity นะ เพราะตอนนี้ Sanity เราก็ครึ่งเดียวอยู่แล้วนะครับ รอยมือครับ ชัดเลย เราได้คำตอบแล้วนะ Show yourself. Show yourself. Show yourself. มันตัดไฟอีกแล้ว Show yourself. ตกใจโทรศัพท์ปะโถเอ้ย Show yourself นะที่อย่างนี้นะไม่มา ผมคิดว่า Crucifix ได้ผล Show yourself. ผมต้องหลบแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับเข้ามาใหม่นะครับ หรืออาจจะอยู่ ผมอาจจะหลบแค่แถวนี้ละ ผมขอเช็คก่อนว่า ผมถ่ายติดหรือเปล่า Ghost นะครับ โอเค ผมถ่ายผีได้แล้ว แม้ว่าจะไม่มีใน quest ก็ตาม ทีนี้ผมจะออกไปดูว่า Crucifix ที่วางไว้ได้ผลไหม มันไม่ได้เกิดจุดที่ผมคิดว่ามันจะเกิดซะทีเดียว แต่ว่าใกล้เคียง เพื่อให้มั่นใจว่าผมจะไม่ลืมนะครับ Fingerprint เป็นบัญชี เรียบร้อยนะครับ ใช้ crucifix แล้วเมื่อกี้นี้รัศมีของ crucifix อยู่ที่ประมาณ 4 คูณ 4 เมตร หรือว่า3คูณ 3 เมตรนะครับ ถ้าหากว่ามันเกิดมาปุ๊บ มันเหยียบเลยก็จะได้ผล แต่ถ้าหากว่ามันหันสักพักละ แล้ว มันค่อยเหยียบก็จะไม่ได้ผลนะครับ อย่างที่เห็น ซึ่งผมคิดว่า อันที่ ไม้กางเขนอันที่ได้ผลน่ะ คืออันที่ผมวางไว้หน้าประตู คือผมวางอันนึงเอาไว้จุดที่ผมคิดว่ามันจะเกิด อีกอันนึงผมวางเอาไว้หน้าประตูเพราะผมรู้ว่าถ้าผมจะหนียังไงผมก็ต้องออกจากห้องนะครับ แล้วกลายเป็นว่าพอมันเดินมาค่อนข้างไกลกว่าที่ผมคาดเอาไว้ คือผมวางตรงจุดเกิดของมันเนี่ยเป็นแผน A ของผม แล้วทางหนีจะเป็นแผน B เหมือนว่าจะได้แผน B มากกว่านะครับเมื่อกี้ แต่ว่าก็ถือว่าผ่าน อย่างที่บอกว่าน้ำสกปรกผมอาจจะทำบ้างไม่ทำบ้างเนื่องจากว่า มันจะ spawn ก็ต่อเมื่อผี เกิด ใกล้กับจุดที่มี sink ถ้าไม่มีก็จะไม่ได้น้ำสกปรกนะครับ เอาละโอเค ผมเลือกแล้วเนาะบัญชีนะครับ ไปกลับบ้านได้
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
ต้องบัญชีอยู่แล้วนะครับ แน่นอน Object ก็ผ่านหมดยกเว้นถ่ายซิงนั่นแหละ แล้วก็มีการถ่ายรูปผีกลับมาด้วย ก็ได้เงินเพิ่มจากตรงนั้นนะครับ เผื่อว่าหลายคนสงสัยว่าผมมีวิธีการเลือกด่านมาเล่นให้ดูยังไง ก็คือมันสุ่มขึ้นอันไหนเป็น Pro ผมก็เล่นอันนั้นนะครับ ไม่ว่ามันจะเป็น Asylum เป็น High School หรือว่าด่านไหนก็ตาม ถ้ามันขึ้น Pro ก็จะเล่นให้ดู เพราะว่าถ้าต่ำกว่า Pro ก็กลัวว่าจะดูแล้วไม่สนุกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่สามารถ request ด่านได้ แต่ผมก็จะเล่นมาให้ดูเรื่อยๆกันแล้วกัน สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปอุดหนุนกันครับ ลิงก์อยู่ใน description ใต้คลิป เราไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ